ก่อนที่น้องๆจะมาโรงเรียนนี้ ใครเป็นคนส่งขึ้นรถลูก พ่อก็มีแม่ก็มีเนาะ ยายก็มี ปู่ย่าตายาย แล้วทีนี้ ถามอีกเสื้อผ้าอาหารใครเป็นคนเตรียมให้เราลูก อ๋อ ทั้งพ่อทั้งแม่ปู่ย่าตายายแล้วทีนี้ถามอีกลูก เมื่อท่านซักเสื้อซักผ้าเตรียมอาหารให้เราท่านเหล่านี้คือบุพการีแทนคุณก่อนเราควรจะตอบแทนคุณท่านไหม ควรนะถ้าน้องๆว่าควรก็นั่งนิ่งๆลูกทีนี้ หลวงพ่อจะพูดให้ฟังพระอาจารย์จะพูดให้ฟังนั่งนิ่งๆแล้วก็หลับตาลูก นั่งนิ่งหลับตา อาจารย์จะดูว่าพวกเธอจะนิ่งขนาดไหน จะนิ่งเหมือนโรงเรียนที่ไปสอนไหม ข้างหลังมีกระดุกกระดิกอยู่ โอ้โห ดูแล้วน้องๆทุกคนก็เป็นเด็กดีทุกคนใช้ได้ลูก พวกเธอทราบไหมไม่ต้องตอบนะลูกนะนั่งหลับตาสบายๆลูก สถานที่แห่งนี้คือวัด วัดคือสถานที่อันสงบ ซึ่งวัดแห่งนี้สถานที่แห่งนี้ก็มีเมื่อก่อนมีหลวงปู่ขานฐานวโร มีองค์หลวงปู่ขานเป็นเจ้าวาด เมื่อหมดยุคหลวงปู่ขานก็มีพระเดชพระคุณพระสิริวัฒโนดม หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเป็นเจ้าวาดแล้วก็เป็น ผู้ปกครองคณะสงฆ์ ท่านเมตตาให้ห้องประชุมนี้จัดการอบรมพวกเรา ซึ่งนับว่าเป็นโชคและวาสนา พระอาจารย์จะขอแนะนำเธอสักนิดลูก เราทุกคนเกิดมาเพราะอะไร เพราะมีคนสองคนลูก คนสองคนหญิงชาย มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน คนสองคนหญิงชาย ตกลงปรงใจที่จะสร้างฐานะครอบครัวอยู่ด้วยกัน เมื่อคนสองคนตัดสินใจแล้วคนสองคนนั้นก็ ชักนำสองตระกูลให้มาอยู่ด้วยกัน เมื่อสองตระกูลจัดให้อยู่ด้วยกันแล้ว อยู่มาบางคนก็นานบางคนก็ไม่นานลูกก็กำเนิดเกิดมาเป็นพวกเรานี่แหละ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเกิดมานี้เกิดมาเพราะคนสองคนที่มีความปรารถนาดีต่อกัน ที่มีความรักต่อกัน เมื่อท่านทั้งสองมีความปรารถนาดีมีความรักต่อกัน อยู่ด้วยกัน เป็นเหตุให้พวกเราได้เกิดมาเพราะรักของคนสองคน เมื่อเราอุบัติหรือว่าคลอดออกมาแล้วคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายญาติพี่น้องทุกคน พยายามดูแลเรา ส่งเสริมเราเลี้ยงดูแลเรามาตั้งแต่แบบเบาะ จนสุดท้ายลูกเรามีอายุครบกำหนดที่จะเข้าโรงเรียน ท่านเหล่านั้นก็ส่งเสริมให้เราได้เข้าโรงเรียนเพราะอะไรลูก เพราะท่านเหล่านั้นมีความรักความปรารถนาดีต่อเรา เมื่อท่านเหล่านั้น ซึ่งเป็นบุพการีของเรา มีความปรารถนาดีต่อเราขนาดนั้นเราควรจะแทนคุณท่านอย่างไร เราทราบดีว่าท่านเหล่านั้นมีความรักต่อเรา เราก็ควรที่จะ ไม่ทำให้ท่านเหล่านั้น ผิดหวัง เราก็ต้องแทนคุณท่านเหล่านั้นเช่นนักเรียน สนใจ ตั้งใจปฏิบัติตัวนั้นคือคุณครูสอน คุณครูให้ทำอะไรเราก็ทำตามระเบียบ เพราะคุณครู นอกจากจะมีหน้าที่และอาชีพ คุณครูยังมีจิตสำนึกที่จะสอนนักเรียนให้เป็นคนดี เมื่อพวกเราเป็นคนดีแล้ว สิ่งที่จะตามมาคือ บ้านนั้นมีคนดี ตำบลนั้นมีคนดี สุดท้ายสังคมก็มีคนดี เมื่อคำว่าคนดีนะลูก คำว่าคนดีมีศีลธรรมนั้นไม่ใช่ของศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะ คำว่าความดีนั้นเป็นของ คนดีทุกคนทุกศาสนา ดังนั้นสิ่งที่พระอาจารย์ต้องการก็คือต้องการให้น้องๆมีเมตตาซึ่งกันและกันอันนี้หนึ่งนะ สอง อโหสิกรรมอภัยให้กันและกันสาม เมื่อเจอปัญหาต่างๆเราแก้ไขไม่ได้เราต้องเข้าหาผู้ใหญ่เช่นคุณครู หรือคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายท่านจะได้ช่วยแก้ปัญหาให้เรา ซึ่งพระอาจารย์ก็ มีความยินดีและเต็มใจที่จะมาให้ความรู้แก่นักเรียนอ้าว นั่งตัวตรงดูสิ นั่งตัวตรง ก่อนที่พระอาจารย์จะให้พวกเธอ ดูอะไรไปอีกพระอาจารย์ต้องการดูความพร้อมสักหน่อย ทีนี้ให้หลับตาลูก ตัวตรงแล้วก็หลับตา นั่งตัวตรง ยืดตัวให้ตรง นั่งขัดสมาธิเนี่ยแหละลูกนั่งท่าสมาธิแต่เราละโอส่วนมากจะนั่งได้ดี ตัวตรง ทีนี้ก็ให้นักเรียนกล่าวตามพระอาจารย์นะ ให้กล่าวตามพระอาจารย์ บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทราบแล้วว่า ข้าพเจ้าเกิดมา เพราะคุณพ่อคุณแม่ มีความรัก ความปรารถนาดี นอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้ว
นอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้ว
ยังมีคุณปู่คุณย่า
ยังมีคุณปู่คุณย่า
คุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยาย
ซึ่งมีความรัก
ซึ่งมีความรัก
มีความปรารถนาดี
มีความปรารถนาดี
คอยสนับสนุน
คอยสนับสนุน
ส่งเสริม
ส่งเสริม
ดูแลข้าพเจ้า
ดูแลข้าพเจ้า
นอกจากนั้น
นอกจากนั้น
ยังมีคุณครู
ยังมีคุณครู
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียน
คอยประสิทธิ์ประสาท
คอยประสิทธิ์ประสาท
บอกสอนวิชาการ
บอกสอนวิชาการ
ให้อ่านออกเขียนได้
ให้อ่านออกเขียนได้
ดังนั้น
ดังนั้น
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทราบเช่นนี้
ทราบเช่นนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จึงขอขอบพระคุณ
จึงขอขอบพระคุณ
ท่านเหล่านั้น
ท่านเหล่านั้น
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะตั้งใจปฏิบัติตาม
จะตั้งใจปฏิบัติตาม
คำสอนอันดีงาม
คำสอนอันดีงาม
สมกับท่านเหล่านั้น
สมกับท่านเหล่านั้น
มีความปรารถนาดี
มีความปรารถนาดี
มีความรัก
มีความรัก
มอบสิ่งที่ดี
มอบสิ่งที่ดี
ๆให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขอสัญญาว่า
ข้าพเจ้าขอ ญญาว่า
จะตั้งใจ
จะตั้งใจ
อยู่ในโอวาทคำสอน
อยู่ในโอวาทคำสอน
นำโอวาทคำสอนนั้น
นำโอวาทคำสอนนั้น
มาปฏิบัติ
มาปฏิบัติ
ให้เกิดผลประโยชน์
ให้เกิดผลประโยชน์
แก่ตนเอง
แก่ตนเอง
และคนอื่น
และคนอื่น
ตลอดไป
ตลอดไป